สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ ไปงาน ICHIBANSHO Figure หรือตัวงาน Ichiban KUJI นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็คือตัวผู้เฒ่าเต่าหรือแจ็คกี้ชานนั่นเองนะซึ่งตัวนี้นะฮะจะมาเป็นตัวของ Overseas ที่เราได้มานะฮะไม่ใช่ตัวจับฉลากจริงๆตัวนี้มันจะเป็นตัวรางวัล A หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีหัวเปลี่ยนให้ทั้งหมด3หัว เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ ซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะ เดี๋ยวแกะอีกทีกัน เป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ชุบ ตัวนี้จะมาเป็นถุงเดียวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวเนี่ยจะมาเป็นเต็มๆตัวอย่างนี้แต่ว่าจะไม่มีหัว หัวเนี่ยจะมีแยกออกมาทั้งหมด3หัวให้ ก็คือเป็นหัวแจ็คกี้หัวใส่แว่นแล้วก็หัวไม่ได้ใส่แว่น แล้วก็มีก้อนน้ำแข็งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราแกะรีวิวดู เป็นหัวทั้งหมดหรือหัวแจ็คกี้อย่างเดียวดีวะ แกะทีเดียวเลยแล้วกัน ตัวนะฮะตัวนี้ก็คือจะมาเป็นในชุดของแจ็คกี้นั่นเอง นี่ รายละเอียดก็คือจะไม่ได้ลงสีไฮไลท์อะไรตรงไหนนะฮะน่าจะไม่ลงนะ เท่าที่ผมดูก็คือเป็นชุดสีดำปกติแต่อาจจะมีเป็นร่องที่เห็นชัดขึ้นมาหน่อยนะฮะแบบนี้ นี่ ท่าก็จะเป็นท่า นี้ นี่ ชึบ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะตัวนี้ ทีนี้หัวนะฮะมันจะมี3หัวอย่างหัวแรกเนี่ย ที่เราจะโชว์ให้ดูเป็นตัวหัวของผู้เฒ่าเต่า แต่ว่าไม่มีแว่นเป็นท่าอ้าปากนี่นะฮะ แบบนี้ แล้วก็หัวอีกหัวหนึ่ง เป็นหัว ใส่แว่น ตัวนี้แว่นถอดได้ คือแว่นมันถอดได้ด้วยนะฮะ แว่นมันหลุดได้ด้วยนะ นี่จะเป็นแบบอย่างนี้ หน้าตาทะเลนหรือว่าจะใส่แว่น เข้าไปแบบนี้ก็ได้นี่ อันนี้ก็คือเป็นหัวที่2ที่เรามีแถมมาให้นะฮะ และหัวอีกอันหนึ่งก็คือหัว แจ็คกี้แล้วก็อันนี้เป็นก้อนเนี่ยก้อนก็จะเป็นสีใส นะฮะเป็นก้อนใส หัวอีกอันนึงอ่ะก็จะเป็นหัวของแจ็คกี้ที่เขาใส่วิกเพิ่มเข้าไป ก็จะประมาณนี้ ชึบ ฮะ ซึ่งถ้าใครชอบหัวไหนก็เลือกเอาแล้วกันนะส่วนตัวผมเอาหัวนี้แล้วกันหัวแจ็คกี้ เพราะในฉากเรื่องอ่ะก็คือจะใช้หัวนี้ในการประลองใช่ไหม ทีนี้ขาใส่ ข้างไหนข้างนี้แหละ พอใส่ขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ไงเท่เลยแล้วล่ะ ลายเส้นนี่ให้ความเป็นคลาสสิกตัวชุดภาค ลานประลองตอนเด็กมากเลย เนาะ นี่ อ่ะทีนี้เราจะหมุนให้ดูเดี๋ยวผมขอพันอันนี้กลับก่อนแล้วกัน อันนี้ชุดก็จะเป็นประมาณ นี้นะฮะ นี่ก็จะยืนเท่ๆประมาณนี้เลย ชุดแจ็คกี้ชุนแจ็คกี้ชุนสิไม่ใช่แจ็คกี้ชานแจ็คกี้ชานมันฉลงอันนี้คือแจ็คกี้ชุน ก็จะประมาณนี้ชุบ ถ้าใครชอบนะฮะกับตัวนี้ ก็ลองไปเล่นงานจับฉลากกันดูความสูงนะฮะตัวนี้อยู่ที่ 16 เซนนะฮะเนี่ยจากฐานถึงมือตรงนี้อยู่ที่ 16 เซน ซึ่งก็เป็นความสูงค่อนข้างโอเคเลย นะครับตัวนี้ ซึ่งงานชุดถัดไปของงานจับฉลากลายนี้มันจะมีเทนชินฮังกับเจ้าสื่อโผล่ภาพออกมาให้ดูแล้ว ซึ่งจะมีตัวอื่นด้วยไหมยังไม่ทราบอาจจะมีพิกโกโล หรือโกคูตอน หนุ่มก็เป็นไปได้ ก็โปรด รอติดตามในตอนต่อไปนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวแจ็คกี้ชุนนั่นเอง โอเควันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันในช่องของ OHHO TOYs ของเรานะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ